ใครที่จะเข้าใช้งานแอปประกันสังคม แล้วลืมรหัสผ่าน จำรหัสเข้าแอปไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้จะบอกวิธีการแก้ลืมรหัสเข้าแอปประกันสังคมค่ะ วิธีการก็ให้กดเปิดเข้าไปในแอปประกันสังคม แอปนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วระบบจะให้เราใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เดี๋ยวเราพิมพ์หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของเราลงไปตรงนี้เลย ทีนี้ตอนนี้นะคะ เราลืมรหัสผ่าน จำรหัสเข้าใช้งานแอปไม่ได้ ให้เรามาตรงด้านล่างนะคะ จะมีคำว่าลืมรหัสผ่าน กดตรงคำว่าลืมรหัสผ่านค่ะ พอกดเสร็จเราจะต้องเข้าไปอยู่ที่หน้ารีเซ็ตรหัสผ่านนะคะ แต่ทีนี้ใครที่กดเข้ามาแล้ว เจอคำว่าขออภัยในความไม่สะดวกเหมือนในคลิปอันนี้นะคะ เราไม่ต้องไปรอเข้าใช้งานใหม่นะคะ เรามาดูตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีคำว่าลืมรหัสผ่าน ให้กดตรงคำว่าลืมรหัสผ่านที่อยู่ด้านล่างตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าการรีเซ็ตรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปให้เรามากดเลือกนะคะ ว่าเราจะรีเซ็ตรหัสผ่านด้วยช่องทางไหน ตรงนี้นะคะจะมีคำว่าเบอร์โทรศัพท์ เดี๋ยวให้เราจิ้มตรงสามเหลี่ยมลงอันนี้นะคะ เดี๋ยวกดลงไปตรงนี้ทีนึงค่ะ พอเข้ามาแล้วระบบจะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะรีเซ็ตรหัสผ่านด้วยเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าด้วยอีเมล ที่ขั้นตอนนี้เราจิ้มเลือกได้เลย สำหรับในคลิปนะคะ จะทำการรีเซ็ตรหัสผ่านด้วยเบอร์โทรศัพท์ ก็จะกดลงไปตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้ในคลิปเลือกรีเซ็ตรหัสผ่านด้วยเบอร์โทรศัพท์ คำว่าเบอร์โทรศัพท์ก็เลยจะแสดงอยู่ตรงนี้ ต่อมาที่ด้านล่างระบบจะให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชน ให้เราพิมพ์หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของเราลงไปตรงนี้เลยค่ะ ถัดมาที่ด้านล่างระบบจะให้เราใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ที่จะให้ระบบเขาส่งรหัสยืนยัน ลงไปตรงช่องนี้ได้เลย เสร็จแล้วให้กดตรงคำว่าดำเนินการต่อค่ะ จากนั้นระบบจะพาเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ใครที่ใส่หมายเลขโทรศัพท์แล้วเบอร์โทรศัพท์ที่เราใส่ไป เป็นเบอร์เดิมที่เราเคยลงทะเบียนเอาไว้กับทางประกันสังคม ให้เรากดตรงช่องบนช่องนี้นะคะ สำหรับใครที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราพิมพ์ลงไปเมื่อกี้นี้ เป็นคนละเบอร์กันกับที่เราเคยส่งให้ประกันสังคม เราต้องมากดที่ช่องด้านล่างนะคะ เพื่อนจะเห็นว่าที่ตรงข้างล่างจะมีคำว่ากรณีไม่ได้ใช้เบอร์เดิม หรือมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์ ให้เรากดตรงช่องด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็แจ้งระบบเขาไป แต่ในคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คลิปยาวเกินไป จะบอกวิธีการสำหรับการส่งรหัสยืนยันตัวตนสำหรับคนที่ใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมนะคะ เดี๋ยวในคลิปจะกดลงไปตรงนี้ให้ดูค่ะ จากนั้นจะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่ขั้นตอนของการขอรหัสยืนยันเป็นรหัส โอ ที พี โดยระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะทำการขอ โอ ที พี ของหมายเลขบัตรประชาชนของเรา หมายเลขนี้นะคะ โดยระบบจะส่งหมายเลข โอ ที พี มาให้ที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ ซึ่งจะมีการซ่อนเบอร์ไว้บางส่วน ซึ่งเราจะรู้เองนะคะว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์เดิมของเรา ที่เราเคยลงทะเบียนเอาไว้ให้กับทางประกันสังคมอยู่แล้ว ตอนนี้ถ้าเราตรวจสอบข้อมูลถูกต้องแล้วนะคะ ว่าจะให้ระบบเขาส่งรหัส โอ ที พี มาให้ที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ ให้กดลงไปตรงคำว่า request โอ ที พี ตรงนี้ค่ะ พอกดเสร็จระบบจะมีข้อความขึ้นมาแจ้งนะคะว่าระบบได้ทำการส่งรหัส โอ ที พี ไปยังช่องทางที่ท่านเลือก กรุณาตรวจสอบ เดี๋ยวเรากดโอเคตรงนี้เลยค่ะ ที่ขั้นตอนนี้ให้เราไปเปิดกล่องข้อความที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรา ประกันสังคมจะส่งเลขรหัสมาให้นะคะ เอาเลขรหัสจากกล่องข้อความที่ได้มาพิมพ์ลงไปตรงช่องนี้ เสร็จแล้วกดตกลงค่ะ ที่ขั้นตอนนี้ระบบจะให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ใครที่จำรหัสผ่านเดิมไม่ได้ไม่เป็นไรเลยนะคะ ตอนนี้เราทำการตั้งค่ารหัสผ่านใหม่ลงไปตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราพิมพ์รหัสผ่านใหม่ของเราลงไปตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วมาพิมพ์ด้านล่างให้เหมือนกันเลยนะคะ อีกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วกดตกลงค่ะ จากนั้นใครที่ตั้งรหัสผ่านสำเร็จนะคะ จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมาว่าการเปลี่ยนรหัสเสร็จสมบูรณ์ กรุณาล็อกอินเข้าระบบ เดี๋ยวเรากดโอเคเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ลืมรหัสผ่าน จำรหัสเข้าแอปประกันสังคมไม่ได้ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะให้เราเข้าไปที่หน้าประกันสังคม ตรงเข้าสู่ระบบเหมือนเดิมนะคะ ช่องบนให้พิมพ์หมายเลขบัตรประชาชนของเราลงไป เสร็จแล้วที่ช่องด้านล่างตรงรหัสผ่านนะคะ ให้เอารหัสผ่านที่ตั้งเมื่อกี้นี้มาใส่ตรงช่องนี้ เสร็จแล้วกดตรงคำว่าเข้าสู่ระบบค่ะ ใครที่ใส่รหัสผ่านสำเร็จนะคะ เราจะล็อกอินเข้ามาอยู่ในระบบประกันสังคม จะมาอยู่ที่หน้านี้ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องการออกจากระบบ ให้ไปที่มุมขวามือด้านบนสุดนะคะ จะมีคำว่าออกจากระบบ กดออกจากระบบได้เลยค่ะ ระบบจะมีหน้าต่างขึ้นมาถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องการออกจากระบบใช่หรือไม่ ถ้าเราต้องการจะออกจากระบบให้กดตรงคำว่าใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากระบบประกันสังคมเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้ามาอยู่ที่หน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการเข้าใช้งานแอปประกันสังคม ให้เราพิมพ์หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักลงไปตรงนี้ ที่ช่องด้านล่างนะคะ ก็นำรหัสผ่านที่เราเพิ่งเปลี่ยนใหม่ มาพิมพ์ลงไปตรงนี้ แล้วก็กดตรงคำว่าเข้าสู่ระบบ เพื่อเข้าใช้งานแอปประกันสังคมได้เลยค่ะทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆตั้งรหัสผ่านไปแล้วนะคะ แล้วเกิดลืมรหัสผ่านอีก ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ หรือว่ากู้คืนรหัสผ่าน ให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือใส่บัตรประชาชนลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่าลืมรหัสผ่าน แล้วก็ทำเหมือนเดิมแบบในคลิปได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ